ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อสินค้ากันนะคะ ไปที่หน้าแรกเลยค่ะ แล้วก็ไปเลือกซื้อสินค้าที่เราต้องการ ไปที่หมวดหมู่ สินค้า แอดอยากได้เครื่องประดับผู้หญิง ดูที่ว่ามีอะไรบ้าง เครื่องแต่งกาย อ่า ต้องการ เอาหมวกก็แล้วกันค่ะ อันนี้ก็สวยดี ใส่รถเข็นเลยค่ะ มันจะมีสีให้เราเลือก เราก็สามารถเลือกเลย ตามสีที่เราต้องการ โอเค กลับไปค่ะ ไปหาสินค้าที่เราต้องการใหม่ ของใช้ในบ้าน หม้อทอด เอาหม้อทอดตัวนี้ก็น่าใช้อยู่นะ โอเค ใส่รถเข็นค่ะ มีสีเดียวนะ สีดำ ตกลงเลยค่ะ ไปที่รถเข็นค่ะ ก็สินค้า แล้วก็ไปที่เลือกที่คำนวณค่ะ โอเค ราคา สองพันห้า บาท ตรงนี้จะมีส่วนลด เพื่อนๆจะเห็นนะคะว่าจะมีส่วนลดอยู่ด้วย ตรงนี้เอสได้ส่วนลด สามร้อยหกสิบ บาท ส่งค่ะ จะมีช่องทางการจ่ายเงินหลายช่องทางเลยนะคะ แต่วันนี้ขอแนะนำช่องทางการจ่ายเงินของ online banking ของกสิกรค่ะ แล้วก็จ่ายเงินเก็บเงินปลายทางนะคะ อืม ตรงนี้ การจ่าย online banking ของกสิกรนะคะ จะสะดวกสุดค่ะ ช่องทางอื่นยัง มันเหมือนว่ามีขั้นตอนหลายขั้นตอน บริษัทกำลังปรับปรุงอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวน่าจะเร็วๆนี้น่าจะเสร็จ แต่ว่าเราก็จ่ายสะดวกสุดก็คือ online banking กสิกร ติ๊กไปที่ online banking กสิกร ทำไมติ๊กไม่ได้ ค่ะ แล้วก็ โอเค ตรงนี้ไปที่คัดลอกเลขบัญชี แล้วก็ได้ใบเสร็จบันทึกสำเร็จค่ะ แล้วก็ใส่ติ๊กเพื่อดูรูป อันนี้เราใส่สลิปที่เราโอนนะคะ เสร็จ สมมติว่าติ๊กแล้ว เพราะว่าแอดไม่ได้สั่งจริง อันนี้แค่ทดลองทำให้ดูค่ะ แค่นี้บันทึกเสร็จเรียบร้อยค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ